ประเดี๋ยวแบบตัด
พอโหราศาสตร์
พ่อครูอ็อด บุญชรินทร์มาคุมซ้อมลำครับวันนี้
ที่ประมาณว่ามีพิรุธกับลูกห้ามนิ่งมันจะทำให้ตัวเองบอดนะครับแค่ให้คนสงสัยพอกับลูกผู้นี้มันต้องมีอย่างแผลงกันมากแท้ๆเลย จังสิ
มาเอาไหมครับ ขอจากนี้ไหม ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเด้อ มันสิได้จำบอกที่เว้าได้แล้วก็ท่าทาง ในการ คือว่าสิดูแล้ว เพิ่นไปนำเดี๋ยว
ที่พยายามบอกพยายามที่บอกว่าจะทำไมต้องเบรกตอนนี้นี่ คือมันบ่อยากเห็นเขาเป็นหมอลำตัดต่อไง หมอลำตัดต่อนี่หมายความว่า ทุกภาพที่เห็นมันไม่เนียนมันไม่ไปด้วยกันไม่ได้อยู่ตรงนี้ หยุดจากผู้นี้ตัดต่อมาใส่ผู้นี้ แต่ว่าบนเนียนเนี่ย เป็นภาพตัดต่อคล้ายๆของจากภาพใต้คนละเทียมมาใส่กัน อันนี้เขาเรียกว่าการเล่นตัดต่อมันต้องให้มันเนีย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 นไปด้วยกัน ถึงบอกว่าเบรกให้รู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาโอเคจะดูเลยไม่เบรกไป
เอาไม่ได้บ่ได้เด้อ เบิ้งทรงจะฟ้องคุณ
ประกายโพไฟฟ้า หน้าที่ของอันสา ขมาน้อมผู้ซ้อมลำ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนประจำคงชื่อได้อะไรล่างออกทางลา อลังการโชว์เนื้อในป่า ยังกันพาบ่ลานี้ผลงานนี้ค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ่เศร้าสิ้น
กำลังเข้มข้นพี่น้อง
ผมวิษณุยังคงที่บนเวทีอยู่คือเก่า เอาเสียงลำมาฝากตอนอย่าใจหอนจงคอยฟัง
ลุงรัตนายังอยู่ยัง ตั้งใจใส่บ่ไหลหนี ฝากผลงานบน
กินแต่ผู้เดียวเนาะ กินแต่ผู้เดียวเนาะพี่
ถึงแล้ว
กินด้วยกันไม่ได้หนูเป็นโรคเอดส์
โอ้ยตายแล้ว
แนวเคยลำเคยร้อง
เป็นไข่กับว่าเป็นเนาะเป็นโรคเอดส์
คิดฮอดแฟนผู้เคย บัง หลับตาลงก็คิดพอเห็นหน้าท่านผู้ฟัง
เรียวแบบสาม
บ่อนใดผิดพลาดพลังอภัยแน่ บ่อนใดผิดพลาดพลังอภัยแน่อโหสิ
แน่ยากเลย เอาไปแน่เอา
บ่อนใดผิดพลาดพลังอภัยแน่อโหสิ ที่ชมมาเป็นแรงใจ อย่าายแหน่งแข้งคอย อดสาคอยในคืนนี้ นิทานดีเพื่อ นิทานดีพวกเริ่มก่อน บ่ให้มันยืด บ่ให้มันยืดเยื้อ ดำเนินเรื่องสู่
บ่ให้มันยืดเยื้อ ดำเนินเรื่องต่อนิทาน
หนักใจเลย
บ่ให้มัน
ต่างคนต่างหารายได้ตอนนี้
ดำเนินเรื่อง
ว่าถ่ายอย่างถ่ายบนลงจากเทือ
ถ่ายลง YouTube อยู่เด้อ
เออตีแต่ก็บ่ได้เบิ่งจักเทือ
วันนี้จะเรียวๆไง
แต่ก็บ่ได้เบิ่งจักเทือ สิถ่าเบิ่งว่าสิลงมือใด
ฮะ
ถ่ายแล้วก็บ่ลง
พระราวันของประกาศสื่อลือนะ
ถ่ายมือนี่ลงมือใด
ประชาชน
ลงมือ
ตี สิรอดู
เมืองบุรีรัมย์
บ่ใส่ฟิลเตอร์เรากันล่ะ
บ่ใส่คือกัน
เส้นตะของเอา
เส้น ชินแล้ว ชินแล้ว
โอ้ยเนาะ
นะครับ
ญาติทิพย์มเหสีองค์เจ้าฟ้า
บรรยากาศการซ้อมรำ
ยูทูบเบอร์
ยังเกาะ
ยูทูบเบอร์
ญาติทิพย์มเหสีองค์เจ้าฟ้า ขอก้มกราบอัญชุลี
ตอนนี้
ขอคุณงามความดีที่พระองค์ปก
บ่ได้กินกัน
เสด็จพี่เพคะ
บ่เสือดอก
พร้อมทั้งองค์ชายน้อยองค์ชาย
ตื่นมาก็กินข้าวโลดสิมาหิวข้าว
พระธิดาใหญ่น้อยมาเพียงพร้อมผู้สุคนเพคะ
แม่พาว
เก็บเหรียญค่ะ
เขาซ้อมรำมาเก็บเหรียญอะไรก่อนสองคน
เก็บเหรียญอยู่
เขาซ้อมรำพากันมาเก็บเหรียญบ่ค่ะ
เก็บเหรียญอยู่ค่ะช่วงนี้เก็บเหรียญ แล้วนี่เห็นยังค่ะอันนี้เห็นยัง อันนี้เห็นยังค่ะ อันนี้เห็นยังค่ะนี่
ถือไปที่
ถือซื้อตี
ฉันเป็นน้องโมนาลิสาพ่อกับ
โอตี
รู้สึกดีอกดีใจ
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออันนี้เก็บเหรียญน้ำเขาไป
เหนือหัวพ่อ
เก็บเหรียญแล้วบ่ครับเดือนนี้
แต่ว่าเกียรติขา
มีแต่ขี้เอเตอร์เลยค่ะ
สงสัยจะได้เรานี่เป็นลืมข้าว
ตาได้เนาะ อย่าลงลงมาดิค่ะลงมาดิ
ปัญหาเยอะสิตอนนี้ลืมสื่อลืมเสียงของพระโอรสพระธิดา
ลงเพจวงอยู่ค่ะ ของวงของวงของวง
หลายคนหลายคนหลงละ
แม่ข่าวเก็บเหรียญวงมาสั่นเขา มาสั่นเพื่อจะมาจ่ายเงินเดือน
ได้ถูกฟังกันนะ
เก็บเหรียญเพจ
เออ
เพจลง YouTube
นะคะเออเอา ทายกันอยู่นี่นะว่าไม่พูดอะไรทายกันทายกัน
เออ
ย่านแพ้มูย่านแพ้มู
เออ
ย่านแพ้มูย่านแพ้มู
โอ้ยพ่อใหญ่เมย์มึงจะไหนองค์เหนือหัว องค์เหนือหัวอีปลอบ เออ จ้าจ้า
ค่ะค่ะ
ธิดารัตนาวดี
ก็กินหลายหลายมันเปลืองเที่ยวหน้าก็ซื้อมาฝากแม่นะ
แนวคนเคยอยู่น้ำกันหนา
โอ้
อย่ากินหลายมันเปลือง
เออ
ซื้อมาเที่ยหน้าก็สั่งมาฝากแม่นะ
ขายดี
มากินผู้เดียว
เทื่อหน้าก็ให้หมู่ได้กินนำแน่ บ่แม่นกินแต่ผู้เดียวเนาะ หมู่ก็กินเป็นอยู่ เห็นว่าก็ได้
แม่น
เออ หวานน้อยไปซั่นก็ได้ดอก
บ่แม่นเงินเตอ
เอาเงิน
เป็นเงินเตอเลี้ยงแล้ว อันนี้เงินลุงใหญ่
โอ้ย เงินลุงใหญ่แฮ่งเลี้ยงดีนะคะ โอ้ นายครีเอเตอร์ได้ปะ ลงมื้อใดนี่ ถ่ายมื้อนี้ลงมื้อใดบุ ลง
อัน
เนาะค่ะ
เคที่ มึงว่าคือกูบ่ องค์เหนือหัวกับพ่อแม่มเหสีนี่ คำมาได้มาคือสิบ่เซิงบ่สร้างอีหยัง คือสิมีแต่ซ่องมาเซิงกันซะได้ล่ะเดี๋ยวว่า
กะสิจังซั่นนั่นตั๊ว
มันเวลาลูกนั่งรวยๆ ออกมาอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เคที่
อันไหน
กูน่ะมีอีหยังบ่เข้าตากูซะได้ล่ะเนี่ย
มึงนี่จะไม่มีแต่เรื่องแนวข้องใจเนาะ
เอ้ย กูคือขีดตามาหลายมื้อแล้ว
อีหยังอีก
บักโพธิสัตว์คำปุนกับบักหลวงคำมีพ่อกับลูกเขาน่ะนะ
โอ้ ซุมขี้ต้มตุ๋นไง
เอ้ย ถืกต้มถืกตั๋วเบิดแล้วบ้านเมืองของเฮา ซื่อกับบ้านนอกหลาย เทิงเฒ่า เทิงบ่สดใส
เอาละ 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 เรื่องแค่นี้อย่าเอามาบอกให้วุ่นวายกันเลย มามื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว เรามีเรื่องสิบอกให้ทุกคนได้รับ
ครบ 8 นาที ครบ 8 นาทีไปนี่
ยังเกาะ
ครบ 8 นาทีไปนี่
ด้วยคุณงามความดีของหลวงคำมี ได้ก่อความสุขจนชนะสงครามมาได้ และที่สำคัญยังได้ช่วยเหลือชีวิตของชาย
เธอจะรอดูว่าเธอจะลงมื้อใด จะรอดูว่าจะลงวันไหน
เราเนี่ยสิขอแต่งตั้ง
ไปหาเบิ่งตัวนี้โลด
ดี
เป็นพระสหายคู่บุญบารมีของ
จะรอดูนะคะ
กล้องสั่น
เจ้าพอใจนะบ่หลวงคำมีเอ้ย
แต่ค่ะ
ขอเดชะพระองค์เจ้า
นาแลเอ็นเอ็นอยู่
ข้าพระบาทหลวงคำมี ตั้งใจทำความดีเพื่อบ้านเมืองเจริญรุ่ง ยศบ่สูงสิขึ้นขึ้นเป็นสหายองค์ชายทาน สมแต่บัญชาการหลวงคำมีสิลำไว้ พระองค์เจ้าจงเจริญเถิดพะยะค่ะ
ด้วยความยินดีหลวงคำมีเอ้ย และเราน่ะสิให้เจ้านั้นเลือกอีกหนึ่งความประสงค์ เอาให้ตรงตามใจปรารถนาของเจ้า เรานี่ให้เจ้าบ่ได้แค่เดือนแค่ดาวแค่นั้น อยากได้หยังก็บอกเขามาได้เลยหลวงคำมีเอ้ย เราจะ
ขอบคุณรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ